ไปต่อกันที่ศึกจักรยานยนต์ทางเรียบนะคะ ที่งานนี้คอเก้ ลอเรนโซค่ะ จากค่ายของโรงงานยามาฮ่านะคะ เขาคว้าชัยที่ หนึ่ง ค่ะ ในการแข่งขันศึกจักรยานยนต์ทางเรียบรายการอิตาเลียนกรังปรีซ์ไปครองค่ะ การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกฤดูกาล สองพันสิบสอง สนามที่ เก้า แล้วนะคะ รุ่นมอโต้ จี พี รายการอิตาเลียนกรังปรีซ์ที่มูเจโลเซอร์กิตประเทศอิตาลีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รอบค่ะ ความยาวต่อรอบ ห้าจุดสอง กิโลเมตร ปรากฏว่าคอเก้ ลอเรนโซ ยอดนักขับชาวสเปนิชจากทีม Yamaha Factory Racing บิดรถคู่ใจค่ะหมายเลข เก้าสิบเก้า เข้ารับธงหมากรุกเป็นคันแรก ด้วยเวลารวม สี่สิบเอ็ด นาที สามสิบเจ็ดจุดสี่สี่เจ็ด วินาทีค่ะ เป็นแชมป์ที่ ห้า ในปฏิทินแข่งปี สองพันสิบสอง ตามมาด้วยดานี่ เปโดรซา นักขับจากค่ายเรปโซฮอนด้านะคะ ที่ออกสตาร์ทจากตำแหน่ง pole position โดยเวลาตามหลังอยู่ ห้าจุดสองสองสาม วินาทีเท่านั้นค่ะ และมีอันเดรีย ดาวิซิโอโซ นักบิดขวัญใจเจ้าถิ่น ทีมมอนสเตอร์ยามาฮ่าเข้ามาเป็นอันดับที่ สาม ตามหลังแชมป์อยู่ที่ สิบจุดหกหกห้า วินาทีค่ะส่วนวาเลนติโน รอสซี่นะคะ ยอดนักบิดดีกรีแชมป์โลก World จี พี เก้า สมัย ของสังกัดดูคาติ เข้ามาเป็นอันดับที่ ห้า เวลาตามหลังอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกเก้าห้า วินาที ส่วนเคซี่ สโตเนอร์ นักแข่งชาวออสซี่แชมป์โลก โมโต จี พี คนล่าสุดค่ะ สังกัดทีมเรปโซฮอนด้าเข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับที่ แปด ตามหลังอยู่ที่ สามสิบจุดหกหนึ่งเจ็ด วินาทีขณะที่คะแนนสะสมลุ้นแชมป์โลก โมโต จี พี ฤดูกาล สองพันสิบสอง หลังผ่าน เก้า สนาม ลอเรนโซนะคะ รักษาอันดับหนึ่งไว้ได้เหนียวแน่นค่ะ เก็บเพิ่มอีก ยี่สิบห้า แต้ม เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แต้ม เปโดซ่ารั้งที่ สอง มี หนึ่งร้อยหกสิบหก คะแนน ส่วนสโตเนอร์นะคะ อยู่ที่ สาม มี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แต้มค่ะ สำหรับสนามต่อไปนะคะ จะแข่งขันกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในรายการ ยู เอส Grand Prix ที่สนามลากูน่าเซกาในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าลอเรนโซเนี่ยจะรักษาแชมป์กันได้ไว้หรือเปล่า
ค่ะเอาละค่ะมาถึงช่วงดีๆนะคะสกู๊ปของปตทกันบ้างนะคะดูแลใส่ใจการเดินทางวันนี้นะคะจะมีทริคแนะนำให้คุณผู้ชมนะคะตรวจสภาพรถภายนอกรอบๆนะคะก่อนที่จะขับรถไปเพื่อความปลอดภัยของคุณเองด้วยนะคะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
อืม
ดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางกับปตท วันนี้เราจะมาพูดถึงการตรวจเช็ครถภายนอกที่สามารถตรวจเช็คด้วยตัวเองกันได้ครับเริ่มจากความดันลมยางดอกยางและรอยฉีกขาด สอง รอยรั่วซึมต่างๆตรวจดูว่ามีร่องรอยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกหรือน้ำรั่วซึมจากใต้ท้องรถหรือไม่ สาม ยางปัดน้ำฝนทดลองปัดดูว่าสามารถใช้งานได้ปกติและยางปัดน้ำฝนสึกหรอหรือเสื่อมสภาพหรือไม่ สี่ ไฟส่องสว่างตรวจดูไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวหรืออื่นๆรวมทั้งระดับไฟหน้าว่าเป็นปกติเพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้ท่านมั่นใจในการขับขี่หรือหากพบข้อบกพร่องก็สามารถแก้ไขก่อนเดินทางได้นะครับ ดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางกับปตท.
บางคนก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนออกเดินทาง
ค่ะ
แต่ดิฉันว่าสำคัญนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยหน้าฝนนะ
อืม
ที่ปัดน้ำฝนนี่ต้องดูแลกันอย่างดีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้งานไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยนะคุณกวางอืม
อืมยางรถยนต์ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วก็อาจจะถนนลื่นเป็นพิเศษด้วยก็อาจจะต้องมีการเช็คลมยางกันเป็นพิเศษนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ไปต่อกันที่อัปเดตเรื่องอื่นๆในแวดวงยานยนต์นะคะกับ Speed Update กันต่อเลยค่ะ
ค่ะ
กรมการขนส่งทางบกเตรียมนำเงินรายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวย Super Number มาจัดสรรเป็นค่าอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการยังชีพ ให้กับกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนสำหรับผู้พิการ ที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนต่อเนื่องเป็นปีที่สี่ ซึ่งที่ผ่านมากองทุนดังกล่าวได้ช่วยเหลือผู้พิการไปแล้วทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ราย รวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท โดยในปีนี้เปิดรับคำขอความช่วยเหลือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การแข่งขันรถสูตรหนึ่งชิงแชมป์โลก สองพันสิบสอง สนามที่ เก้า รายการซานตาเดบริติชกรังปรีที่สนามซิลเวอร์สโตนประเทศอังกฤษ มาร์ค เวเบอร์ นักขับชาวออสเตรเลียจากทีม Red Bull Racing เร่งเครื่องไล่แซงเฟอร์นันโด อลอนโซ นักซิ่งชาวสเปนจากทีมเฟอร์รารี่ในช่วงท้ายก่อนเข้าป้ายเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยเวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที สิบเอ็ดจุดสองแปดแปด วินาที ซึ่งถือเป็นการคว้าแชมป์รายการที่สองของเจ้าตัวในปีนี้ และเป็นรายการที่เก้าในชีวิต รวมทั้งยังเป็นการคว้าแชมป์ในรายการนี้เป็นสมัยที่สองในรอบสามปีอีกด้วย โบอิ้ง บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ของโลกเผย สายการบิน United Airlines ของสหรัฐอเมริกา สั่งซื้อเครื่องบินรุ่น เจ็ดสามเจ็ด ของ โบอิ้ง จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ คิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท โดยคำสั่งซื้อดังกล่าวประกอบด้วยเครื่องบินรุ่น เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ เก้า ลำ และรุ่น เจ็ดสามเจ็ด Next Generation เก้าร้อย อี อาร์ อีก ห้าสิบ ลำรวมอยู่ด้วยสำหรับกำหนดการส่งมอบนั้น โบอิ้ง จะส่งมอบรุ่น เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ให้แก่ United Airlines ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่วนรุ่น เจ็ดสามเจ็ด เก้าร้อย อี อาร์ จะเริ่มส่งมอบตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริษัทผู้บริหารท่าอากาศยานระหว่างประเทศงูระไรหรือท่าอากาศยานเดนปาซา บนเกาะบาหลีของประเทศอินโดนีเซียระบุว่า บริษัทมีโครงการที่จะดำเนินการก่อสร้างท่าอากาศยานแห่งที่สองบนเกาะบาหลีภายในปีหน้า เพื่อรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้น โดยท่าอากาศยานแห่งใหม่จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากถึง สี่สิบ ล้านคน และเป็นท่าอากาศยานมาตรฐานสากล ตั้งอยู่ในเขตบูเลเลง ทางตอนเหนือของเกาะบาหลี
คุณผู้ชมติดตาม Speed News ของเราทุกวันนี้ก็จะไม่พลาดเรื่องราวในแวดวงยานยนต์นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ และก่อนจะจากกันไปในช่วงนี้นะคะ เรามีกิจกรรมดีๆจากปตทมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะกลุ่มปตทนะคะเขาก็ขอเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะร่วมระลึกถึงพระคุณของคุณแม่กับโครงการล้านดวงใจถวายแม่ เพื่อที่จะเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ค่ะ โครงการนี้นะคะจะมีการจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้เลยนะคะไปจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ กิจกรรมหลักนะคะก็คือกิจกรรมใน ไมโครไซต์ของโครงการที่มีชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท มิลเลียนฮาร์ทฟอร์ควีน ดอท คอม นะคะ ก็ขอเชิญชวนคนไทยทุกคนค่ะ มาร่วมกันถ่ายทอดคำสอนของแม่ที่ประทับใจนะคะ พร้อมภาพถ่ายกับคุณแม่ เพื่อที่จะเป็นการเทิดทูนระลึกถึง แล้วก็เชิดชูพระคุณของแม่ผู้เป็นพลังของลูกนะคะ ก็จะได้รุ้นรับของที่ระลึกจากโครงการค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ย้ำเว็บไซต์กันอีกทีหนึ่งนะคะ เข้าไปเลยนะคะ คลิกเข้าไป ดับเบิลยู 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 ดอท มิลเลียนฮาร์ทฟอร์ควีน ดอท คอม นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ชอบเล่น Facebook ก็เข้าไปได้นะคะ Facebook We Love พี ที ที นะคะ ก็ติดตามข่าวสารข้อมูลพูดคุยกัน อัปเดตกิจกรรมดีๆจากโครงการนี้ได้เลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ต้อนรับวันแม่ที่จะมาถึงและปีนี้นะ
ใกล้จะถึงวันแม่แล้วด้วย
ถือว่าพิเศษด้วย เพราะว่า ราชินีของเราเนี่ย แปดสิบ พรรษาด้วยนะคะ
ค่ะ คุณชัญญามีของขวัญเตรียมให้คุณแม่หรือยังคะ
นั่นน่ะสิ เตรียมการล่วงหน้าเลยนะ
แต่แต่ว่าแต่เราสองคนต้องเป็นลูกที่ดีทุกวันนะ
ค่ะ
เป็นของขวัญให้คุณแม่ตลอดไปนะ
ใช่ใช่นะคะจริงๆไม่ใช่เฉพาะวันแม่เนาะเราก็ต้องเป็นลูกที่ดีทุกวันนะคะ
อ่า ค่ะและนี่คือทั้งหมดของ Speed News นะคะ เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ